วิธีการใช้เครื่องนะครับ ตัวนี้ตะแกรง 5 ชิ้น แล้วก็ที่เหลือเป็นถาดทึบนะครับ 10 ชิ้น แล้วก็วิธีใช้เครื่องง่ายๆนะครับ ก็คือสายไฟเส้นนี้ต่อกับเบรกเกอร์ แล้วก็เรามาเปิดปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์พัดลม เปิดแล้วพัดลมจะทำงานเพื่อเป่าให้มันทั่วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดให้ความร้อนทำงาน ตรงนี้ก็คือตั้งอุณหภูมิ ข้างบนก็คืออุณหภูมิปัจจุบันในห้องอบ ส่วนข้างล่างก็คืออุณหภูมิที่ต้องการว่าเราต้องการกี่องศา เราก็ตั้งตรงนี้ได้ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ปรับขึ้นหรือลงตามต้องการนะครับ แล้วก็กดอีกทีเพื่อล็อกค่า ส่วนตัวนี้ก็คือตั้งเวลาทำงานว่าต้องการกี่ชั่วโมง กี่นาทีก็ตั้งตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นชั่วโมงต้องเปลี่ยนเป็นตัว H นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนาทีก็เท่ากับ 10 นาที ตัวนี้ก็เท่ากับชั่วโมงก็เท่ากับ 10 ชั่วโมง เราต้องการแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ตั้ง 1 ชั่วโมง นี่เราก็กดสตาร์ท แล้วเครื่องมันก็จะค่อยๆนับเวลานะครับ จนถึง 1 ชั่วโมงที่ตั้งไว้ เครื่องมันก็จะตัดความร้อน เครื่องมันจะไม่ทำงาน แต่พัดลมยังทำงานปกตินะครับ